สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวสัตว์กันนะครับโอ้โห สัตว์เต็มไปหมดเลย มีตัวอะไรบ้างครับเนี่ย
อยากให้อยากให้ป๊าป๊าพาไปหา
อ่าเดี๋ยวพาไปแป๊บหนึ่งถ่ายคลิปนี้เสร็จก่อนนะอ่ะคลิปนี้เสร็จไปเลยแป๊บเดียว buffalo ควาย buffalo อืม นี่ก็ cow วัว cow วัว อืม ไม่ไม่ปิด อย่ากด ห้ามปิด elephant ช้าง horse ม้า อ่าอันนี้ก็ dinosaur ไดโนเสาร์ dinosaur สีส้ม นี่ไดโนเสาร์สีส้ม orange สีส้ม orange elephant โอ้ แล้วก็นี่ dinosaur โอ้ ตัวใหญ่มากดูสิ โอเคสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย